ตอนนี้ตอนนอนรุ่นเขารุ่นที่เท่าไหร่ อัปเดตล่าสุดรุ่นที่เท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ
แล้วหนูรุ่นเท่าไหร่อ่ะ
พี่เห็นเขาเขียนไว้รุ่น36ตอนเนี้ย
ฉันรุ่นอะไรวะ18คิดว่าใช่น่าจะ18
เนี่ยคุณบุ๋มมียังคุณบุ๋มเรียน
ไม่มี ยืนหน้าเสาธงอยู่แถวไหนไหนเสาธงอ่ะ
น้ำพุ
เขาไม่มียืน
ไปอยู่ข้างหลังย้ายไปอยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ในร่มโอ้แต่ก่อนหนูยืนลานนี้ค่ะแล้วหนูมาสายหนูนี่นั่งฝั่งนี้ค่ะนั่งถนนนี่ค่ะ
เออ น่าจะย้ายไปอยู่ข้างหลังแล้ว
หนูมาสายทุกวันบ้านใกล้มาสายทุกวัน
แปลกเนาะเราเคารพธงชาติทำไมต้องอยู่กลางสนามเนาะ บ้านพี่ก็อยู่กลางสนามแบบไม่ร้อน
สินสมุทร ครูบอก ซื้อของขอบคุณค่ะ ตอนเด็กหนูไม่ค่อยตั้งใจเรียนหรอก พอโตมาบอกให้เด็กทุกคนตั้งใจเรียน ไปออกถนน
ก็คือจะอยู่ข้างนอกเหรอ
ร้อน จุ๋มระวังตกท่อนะจุ๋ม
ฮะ
ระวังตกท่อ น้องเดลไม่ได้สอบเข้าที่นี่เดลเรียนนานาชาติ แต่ก่อนก็เดินมาโรงเรียนทุกวัน
เข้าเซเว่นไหม
เข้า
ว่าจะซื้อนมมาให้มันไม่มีเมื่อเช้า ที่คุณกินอ่ะ
กาอะไรไปบ้างไม่รู้เลยลืมไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้นะ
เยอะ
คือมันพอไปตรงนั้นปวดหัวไมเกรนกินลูกตาพี่จุ๋มตลกปะ
แล้วมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำไหม
มี
หรอ
กลัวกาผิด
แล้วเขาก็มายืนแนะนำเรา
แต่เราไหม ฮะ ไม่ยืนเราต้องเข้าไปคนเดียว
อ๋อ
แต่เขาก็บอกไง อยากรู้เลยก็ถามเขาเขามีคำตอบ ทำเป็นตัวเป็นยายเก่ง เราจะพูดว่าบุ๋มนะคะแบบบุ๋มขอถามหน่อยเหมือนพี่เก่งไงเก่งนะครับเก่งขอสอบถามหน่อยครับ
เก่งนะครับ สวัสดีครับพี่เก่งนะครับ
สวัสดีค่ะบุ๋มนะคะบุ๋มขอสอบถามหน่อยค่ะ
ถ้าเก่งเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ที่แบบติดต่อประสานงานให้พี่แก้มบอกว่าสวัสดีครับพี่เก่งนะครับ
เก่งนะครับแต่ผมบอกว่าห้ามแสดงตนว่าพี่เก่งมาทำงานให้หนูนะ
น้องแก้มบุ๋มนะครับ
ไม่เอาสิทธิพิเศษอะไรเลย
นี่เข้าตรงนี้ได้ไหม
เหมือนจะโดนลากไปอ่ะอาจจะยัง
โอ้ย วันนั้นที่เรามาไล่ตรงร้านทำผมใช่ปะ
รถเยอะ
นี่แหละพี่อ้อมเข้าไปตรงนี้แหละ ตอนนั้นรถกอล์ฟเข้าไปตรงนี้ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้ปิดถนน
โอ้ยคุณพี่จะเกี่ยวดูไปแล้ว
จริง
อาจจะยังนะคะคุณพี่ รถเลย
ทางหายไปเยอะเลย
อะไรนะ
เขาจะใช้อะไรพลังงานเหรอ
เปิดพื้นหลังเดี๋ยวอะไรนี่ไงถึงละ
ได้แล้วเราก็ถึงแล้ว โอ้ย
จุ๋มเสียงดังอ่ะ ฮะ จุ๋ม ซื้อนมกิน
กินไหม
ไม่กินจุ๋มหยิบเลยถ้าจุ๋มจะกินผมปวดหัวผมเหมือนเป็นไมเกรนขึ้นตา ข้างหนึ่งผมว่าผมจะกินยา
เย็นมาก
จริงพี่จุ๋มไมเกรนเข้าตาเครียดอะไรอะ
ยาค่ะไทยแก้วเหนือ
ลืมอ่ะ
ไปแก้
แป๊บนึงนะทุกคน
ไม่มีไงเห็นไหม ไม่มีเลย แต่บ้านที่บ้านเรายังเหลืออยู่
พ่อ ไม่มีนมให้กินเลยอ่ะจุ๋ม
แต่ว่าที่บ้านเรายังเหลืออยู่มั้งขวดหนึ่งสองขวด
ต้องกิน2 ขวดอ่ะ
เราไปดูเซเว่นเอ็กไหม ต้องแวะเซเว่นเอ็ก
เออเดี๋ยวหนูไปดูเซเว่นเล็กมา นมกล้วยหนูไม่กินเหรอ หรือว่าเป็นไฮโปรตีนแบบกาแฟอาจจะอร่อย30แล้วก็ชาเขียวอันหนึ่งเหรอ
จะนอนไม่หลับละสิ
ไม่เอาหนูไม่กิน
นี่ไงถั่วลันเตาเนี่ย
ไป ไม่กิน
โปรตีนแค่12เอง
ไม่เอา จุ่มเอาอะไรเดี๋ยวไปเซเว่นเล็กป่ะ
ไปเซเว่นเด็กดีกว่า
แล้วไม่แวะไปดูเด็กเหรอ กินก่อนไหมเราแวะไปหา
ไปไหมเอองั้นก็ไปหาเด็กน้อยมา เอาไข่ก่อนไหมคะ
กินก็กิน เอาไข่สมุนไพรมา2 ลูก กาแฟก็ได้ปะ กี่โมง ชาเขียวแล้วไงเฮ้ยชาหนักกว่ากาแฟ
พี่กินด้วยดีกว่า
ค่ะอ่ะจ่าย
เดี๋ยว เอากาแฟหนึ่งแก้วได้ไหม
จิ้มจ่ายจบ
กินจะนาน
แยกน้ำนั่นใช่ไหมคะชานมแยกน้ำ มาหรือยัง
เอาเบอร์มาทำ กดนั่น
ใช่จ้า
คะแนนกลุ่มได้เยอะเพราะพี่หญิงได้เยอะไง
เลยเหรอ
พี่มาทุกวัน 290 88แล้ว พี่มาเซเว่นทุกวัน วันละ 2-3 รอบ 92 ก็ จะมีใครรวมยัง
หมี
ขาดไปหนึ่งถุงวันเดียว มันต้องขาดด้วย
เอาหัวจะชน มาไปหาเด็ก โอ้ย จุ่มทิ้งขยะทิ้งลงพื้นจุ่มทิ้งขยะลงพื้น
ไหน ไม่ใช่
ของจุ่มเมื่อกี้
ล้วงกระเป๋าเมื่อกี้มันหลุดออกมือจากมือ ใคร
จุ่มเป็นคุณทำลายพื้นทิ้งขยะลงพื้นนะ แบนนะคะคนนี้แบนค่ะ ตาวิเศษเห็นนะจริงตาวิเศษเห็นนะจุ่มทิ้งขยะลงพื้น
ไม่ได้ทิ้งมันร่วงออกจากมือ
จุ่มทิ้งขยะลงพื้น
ตลกว่าพี่ไปเกี่ยวป้ายนี้มาวันนั้นน่ะ
ก็ป้ายหาป้ายมันตักต่ำเกินคนก็ชน
นี่เขาน่าจะลนชนไปแล้วเขาเลยเบี่ยงเข้าไปข้างในแล้วน่ะ ตอนแรกมันห้อยออกมาข้างนอกเลย
ปักป้าย คนขี่มอไซค์มาหัวโขก
จักรยานเกี่ยวตา
จริง
จับเลขออกมา
<coughs> เก่งอยู่นี่
กันธุระเหรอ ไหน
นี่ไงรถเก่ง
เออใช่เข้ามาแล้วเขาก็เสียไปทีละ เขาก็จอดพี่วิทย์ก็อยู่
เราจอดยังไงอ่ะ จอดหน้าร้านเขา
ได้เขาไม่ได้ทำงานวันนี้
ได้เหรอ ได้
ขอจอดเลยนะคะพี่อ้อม
ขอบคุณค่ะแต่จุ๋มอย่าชนรถบ้านเขาเนอะ
ได้
<coughs> หุ้ยของเต็มอัดเขาเต็มคันรถเลยคุณแม่ นี่นะคะ
เขาแปะได้ไวอยู่นะ ไป
พี่วิทย์ พี่แก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไลฟ์อยู่นะคะ น้องแก้มไปเลือกตั้งมาค่ะ
ไลฟ์อยู่แล้วคืออะไรชวนพี่ขึ้นไลฟ์เหรอคะ
ไม่แค่บอกเฉยๆว่าไลฟ์อยู่เนาะบอกว่าน้องแก้มไปเลือกตั้งมาน้องแก้มเดินเหนื่อยมากเลยค่ะพี่เก่งน้องแก้มจะเป็นลม
เลือกใครคะ
พี่เก่ง
เอาเหรอ
โดนจับเนาะ
อยู่อันเนี้ย
สวัสดีค่ะพี่
พี่สวัสดี ค่ะ
Oh my god everybody <laughs> ทำไมเปิดไฟแค่เนี้ย
เด็กเขาถนัดเขาไม่ชอบความสว่าง
ทำไมอะลูก
เอาเราเอาตามเอา
เปิดไม่ได้มันปิด
พุทธบอกว่าพุทธไม่ชอบสว่าง
ปิดค่ะอะไรอะ
อันนี้ลูก
พี่จุ๋มอะแย่มากพี่เก่ง
แก้ม
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ออกจากเซเว่นใช่ป่ะสิ่งที่เขาทำเลยป่ะทิ้งขยะหน้าเซเว่นหนูเลยบอกว่าตาวิเศษเห็นนะจุ๋มทิ้งขยะลงพื้น
ตาวิเศษไม่อยู่ค่ะวันนี้ เก่งก็ไม่ต่างกับจุ๋ม
ใช่ไหม อ่ะพูดเอ้ยคุณบุ๋มจะออกมานั่งตรงนู้นตรงนี้
เอาทางนี้เอาทางนี้
นั่งตรงนู้นใช่ไหม ให้คุณบุ๋มไป
หนูอยู่ด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
มาจะกินแค่แปะตรงนี้
เปิดไฟเดี๋ยวเปิดให้
ไหนเปิดตรงไหนเจ๊
<coughs> ถ้าลำบากไม่ต้องทำทุกอย่างให้เป็นปกติ
โห
บุ๋มมาไม่ต้องให้มันเป็นวุ่นวายค่ะไม่ได้มีพิธีเลยตองอะไรค่ะ
มันมีฝุ่นเยอะนะลูกเอาแมสป่ะ
พูดเอาใหม่ให้
ไม่ค่ะหนึ่งในนั้นมีเราขอบคุณนะแม่นะ หนูไปทำหน้าที่ประชาชนเสร็จแล้วตอนนี้หนูต้องกลับมาทำมาหากินต่อเนาะ
อุ้ยเดี๋ยวไปปริ้นเลยมาอีก100
100เลยเหรอ
ได้เมื่อกี้เข้าไปดู
ของร่วงหมดเลย
แก้ม
แล้ว
ไหน
ไม่อู้ถ้ารู้ว่าทุกคนอยู่ที่นี่จะให้ร่วมใจเดินไปเป็นเพื่อนหน่อย
พี่เห็นรถกอล์ฟแล้วเมื่อกี้ตอนเข้ามาพี่รีบเข้ามาเลย
เม็ดมาก
มาเจ๊ไป ถุงด้วย
นี่หนึ่งแล้วก็ดูอีกทวนอีกที
อุ๊ยเลอ
นั่งนี่ไม่ง่ายเขาจะได้เทตรงนั้นง่ายคุณผม
หนูมานั่งนี่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่ไปแปะตรงนู้น
เออข้างที่เก่งเนี่ย
มานั่งตรงนี้มา ตรงนี้มุมสวย
ทำไมอ่ะมันลำบากพี่เก่งรู้ก็ดิ
มุมสวย
ตรงนั้นมันจะได้แบบ
เออเอานี่มา
เดี๋ยวพอเขาหยิบของมันจะได้ไม่
ไม่หยิบไปแล้วเนี่ยมานั่งตรงนี้
เจ๊
แล้วก็แปะ
แค่เถิบไปตรงนั้นก็ได้ใช่ไหม นั่งด้วยกันได้
หนูทำอะไรหนูจะแปะไหม
เดี๋ยวหนูไปนั่งตัวพี่เก่ง
หนูจะแปะไหมลูก อยากแปะ
เย็น
อันนี้คือไม่กินเพราะหิวไม่กินเพราะอะไร กินให้โปรตีนถึง
เดี๋ยวต้องเข้าไป
เท่านั้น เท่านั้น